สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ช่อง Master Horse อีกแล้วครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Siren Head เจ้าเป็ดหัวลำโพงครับอันนี้ก็อยู่ในด่านหนึ่งเมื่อกี้เล่นไปได้สักแป๊บหนึ่ง บรรยากาศน่ากลัวไม่กล้าออกไปข้างนอก ใครรู้จักใครรู้จักอื่นๆบอกบ้างก็คอมเมนต์กันมาบอกเลย Siren Head ไม่กล้าออกเลยนะครับเพราะ Siren Head มันอยู่ข้างนอกเจ้าเป็ดหัวลำโพงใครจะเรียกว่า Siren Head ก็ได้เป็ดหัวลำโพงก็ได้ตามความสะดวก นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง แล้วตรงนี้เจ้าเป็ดหัวลำโพงนั่น ไม่ใช่บ้านนี่เขาเรียกอะไรตึกโรงแรมอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เดินมาข้างนอกมันก็น่ากลัวด้วยนะครับ ไม่กล้าออกไป เจอ Siren Head
Mauled to death in a nearby cornfield opposite their property. On a positive note, their son Matt still has not been located.
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพาไปบรรยายข้างในก่อนเลยครับ ข้างในก็ ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ปิดประตูไม่ให้ตัวอะไรเข้า เนี่ยก็มีแค่นี้ครับ อืม ไม่ได้มีอะไรมากอะครับ แต่บรรยากาศนี่น่ากลัวมากอะครับ อืมไม่กล้าเดินเลยเลยครับ เดี๋ยวย่อกันนะครับน่ากลัว น่ากลัว นะครับ อันนี้คือเอามาบรรบรรยายในบ้านในในตึกโรงแรมอะไรก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกนะครับมันน่ากลัว ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยอยากออกไปนะครับ มาดูบรรยากาศข้างนอกครับ มืดน่ากลัวฝนตก นะครับ มันน่ากลัว เขาทำมาได้น่ากลัวมากเกมนี้แล้ว อันนี้คือด่านหนึ่งอะครับด่านหนึ่งยังไม่เคยผ่านเลย เพราะบรรยากาศเนี่ยมันน่ากลัวจนไม่กล้าออกไปนะครับ น่ากลัวไหม แต่ดีนะมีเตาผิง อืมเกมนี้มันทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้ครับ ภารกิจนั่นก็คือเราต้องหนีเจ้า Siren Head แต่มันน่ากลัวตัวมันก็ใหญ่ขาก็ยาว เดินเดินก้าวเดียวได้ไกลมาก แล้วมันตัวสูงมากๆแล้วมันก็เป็นหัวลำโพงที่สามารถเห็น ได้ง่ายได้มากนะครับ มันน่ากลัวมันออกเอ๊ะตกใจหมด มันน่ากลัว ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ บอก ถ้าใครเคยเล่นแล้วมันน่ากลัวขนาดไหนก็คอมเมนต์กันมาบอกนะครับ
There's something of the house, The body of Matt Adams has been found today in a cornfield not far from his family's home.
เดี๋ยวกลัวคนดูเขาเขาบอกว่า พี่ทำไม ทำไมไม่บอกให้คอมเมนต์กันมาเลย นะครับ มันก็น่ากลัวนะครับ น่ากลัวไม่ค่อยไม่ค่อย เราต้องตั้งสติ นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพของเจ้า Siren Head สองหัวเป็นหัวลำโพงครับ อันนี้คือเขาเขียนว่า ถ้าเรา กดไปที่ กระดาษเครื่องบิน มันจะบินไปที่ Siren Head Siren Head จะงงแล้วหันมา นั่นไม่รู้เพื่ออะไรครับ โอเค อุ้ย อันนี้คืออยู่ห้องคนอื่นนะครับ ห้องคนอื่นทำไมมันน่ากลัวจังอ่ะดูดิ กำแพงก็พัง มันมีโอกาสเห็น Siren Head ได้ง่ายนะครับ นี่น่ากลัวกลัวตก กลัวตกไปเจอ Siren Head มันน่ากลัว อันนี้คือห้องคนอื่นนะครับไม่ใช่ห้องเราครับ ห้องเราจะเรียบร้อยแต่ผ้าห่ม ดูดิ อย่าบอกนะว่า Siren Head มันหยิบคนในห้องนี้ไปกินน่ะ มันรูโบขนาดนี้ครับ ไม่กล้าอะไร อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เนี่ย สวิตช์อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น สวิตช์อะไรก็ไม่รู้ปิดไฟก่อน เดี๋ยวเปิดไฟก่อนก็ได้ น่ากลัว เปิดประตู ออกไปก่อนน่ากลัว อืม น่ากลัว อันนี้ห้องนี้เปิดไม่ได้ เราว่า มันต้องไขปริศนาแน่นอนนะครับ กับห้องเรานี้ครับ เออมันน่ากลัว เดี๋ยว ปิดประตูกันไหมน่ากลัว ออกไป ข้างนอกไม่ค่อยน่ากลัวมากนะครับไม่เหมือนข้างในเหงา แต่ Siren Head ก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับแต่บรรยากาศนี่แหละไม่ค่อยกล้าออก เลยมันก็เป็นเพื่อนเล่นกับเราได้อยู่นะครับทำให้เราไม่เหงา นะครับแต่ถ้าเรา ไปแกล้งมันบ่อยๆมันก็อาจจะมาฆ่าเราก็ได้นะครับ น่ากลัวครับ อืม ฝากกดไลค์ให้ช่อง Master Horse ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไปถึงตรงนั้นไปให้ได้ นะครับ เฮ้ยน่ากลัว เอะไรรถผ่านนะ ฝุ่นอะไรเศษอะไร ดูดิต้นไม้โคตรน่ากลัว เดี๋ยวขอย่อก่อนได้ไหม ขอย่อก่อนได้ไหมหน้าต่างนี่ก็ทำมันน่ากลัวมาก เกมนี้เขาทำมันน่ากลัว ถ้าใคร ถ้าใครแบบ ถ้าใครรู้วิธีไปตรงนั้นได้ก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะครับ ว่ากลัวเจอ Siren Head ที่ ที่มันอยู่ตรงฟาร์มตรงนั้น แต่ Siren Head มันก็ไม่ได้น่ากลัวมากครับ มันก็คล้ายๆเสาลำโพงนะ เหมือนเสาเหมือนเหมือนเสาลำโพงแถวบ้าน ประกาศทุกวันนะครับ เหมือนเสาลำโพงแถวบ้าน แถวบ้านพวกเราเนี่ยนะครับ ประกาศทุกวันนะครับ อันนี้ก็ประกาศทุกวันเลย แต่ไม่ได้ประกาศแบบเสียงคนนะครับประกาศแบบ เสียงเสียงพวกสิ่งของนะครับ ที่น่ากลัวน่ากลัว นะครับเสียงหมาเห่าก็ได้นะครับ แต่ครั้งนี้มันจะเสียงแหลมเลยนะครับ เสียงแหลมเขาเรียกเสียงแหลมไง แหลมจนน่ากลัวจนไม่กล้าออกไป เดี๋ยว นะครับ อืม เราควรจะออกไปไหมอ่ะ เนี่ยเราต้องปิดไฟฉายก่อนนะครับ มีไปในแถวนี้ไหม ไม่กล้าออกอ่ะน่ากลัว เฮ้ย ให้เสียงคน ทุกคนได้ยินไหมเสียงคนนะคะ เฮ้ย น่ากลัว เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน น่ากลัวเสียงคนเสียงคนร้อง แต่ว่าเขาอาจจะถูก Siren Head กินไปแล้ว โอ้ย เราจะทำไงอ่ะ ถ้าเราออกไปแล้วแล้วมันเห็นเราล่ะ มันก็จะกินเราไปอะดิ ตัวมันสูงมาก เห็น พออยู่ตรงไหนมันก็เห็นคนได้ง่ายได้ มันมีเป็ดหลายชนิดด้วยนะคะ ที่น่ากลัว เออเออ เออน่ากลัวดูดิ ใครว่าน่ากลัวก็คอมเมนต์กันมาด้วยค่ะ ดูบรรยากาศอะน่ากลัวไหมแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับแค่ฝนตกมืดๆแต่เราว่าน่ากลัวมากอะครับ ดูดิ มืดแล้วก็มีฟาร์มแล้วก็แบบเขาเรียกอะไร พังๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็พูดไม่ถูก ไฟก็ดับมือก็น่ากลัว นะครับ อืม เดี๋ยวเราขอนั่งสมาธิสักแป๊บนะครับ หันหน้าขึ้นไป มันยังไม่มาอีกเหรอ อืม งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ Master Horse ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เออเดี๋ยว ตกใจหมด บาย